ฉันคือคนเดียวบนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้าเพราะไม่เหลือเรื่องให้ปรารถ นา แค่ฉันตื่นมาแล้วได้ พบกับเธอ ทุกเช้าข้างกันเสมอ กอดไก่ขาเธอในตอนสายก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในแค่เวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมักเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมักเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เราผ่านอะไรกันตั้งมากมาย จะมาทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายก็ยังรักกันมาจนวันนี้ทุกวินาทีต่อจากนี้ไป จนวันสุดท้ายของลมหายใจ ฉันก็ไม่กลัวอะไรตราบที่ฉันและเธอไม่ปล่อยมือ โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในแค่ว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมักเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมักเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในแค่เวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมักเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมักเปลี่ยนไป โชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย